มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โดนแล้วร้านทองก็ไม่ทน สั่งพักงานเจ้าสาวปมวิวาห์ซ้อน ชาวเน็ตเดือดซ้ำค่ะ จากกรณีชาวเน็ตนะคะแชร์คลิปหญิงสาวคนหนึ่งถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งสามีของตนเอง ซึ่งรับราชการตำรวจแล้วก็ไปแต่งงานใหม่นะคะ โดยที่ทั้งสองคนยังไม่ได้หย่าขาดจากกันทำให้ชาวเน็ตพากันแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวอย่างหนักเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ฝ่ายภรรยาหลวงปรึกษาทนาย เพื่อยื่นฟ้องหญิงสาวที่แต่งงานซ้อนแล้วนะคะ โดยพบว่าชาวเน็ตยังคงแห่แชร์เรื่องราวของแม่ผัว ที่บุกเข้าไปต่อว่าลูกชายกลางงานแต่ง แถมยังตบศีรษะด้วยความโมโหอีกด้วยค่ะ ด้านพันตำรวจเอกปฏิกรหานหัตถกิจผกก.เมืองชัยนาทนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าของสามี ที่ไปแต่งงานซ้อนระบุว่าวันนี้นะคะตำรวจหนุ่มคนที่เป็นข่าวดังกล่าว ลาราชการ ไม่ได้เดินทางมาทำงานตรงนี้หน่วยงานต้นสังกัดก็คือสภ.เมืองชัยนาทตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว หลังจากนี้จะเรียกฝ่ายชายที่เป็นตำรวจแล้วก็ฝ่ายหญิงซึ่งเป็นภรรยาที่มีทะเบียนสมรส มาสอบสวนข้อเท็จจริง ตรวจสอบเอกสารใบทะเบียนสมรส โดยเรื่องนี้ไม่ใช่คดีอาญา แต่เป็นความผิดทางวินัยต้องดูว่าเข้าระเบียบข้อไหน ถึงขั้นจะไล่ออกจากราชการหรือไม่ แต่หากถามว่าผิดหรือไม่ตอบได้เลยว่าผิด และขั้นตอนจากนั้นจะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบค่ะ ล่าสุดนะคะ โลกออนไลน์ยังเข้าไปคอมเมนต์สอบถาม ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้านทองแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ทำงานของฝ่ายเจ้าสาวในเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยตั้งคำถามว่ายังคงรับพนักงานเช่นนี้ไว้ทำงานอีกหรือไม่ ก่อนเพจเจ้าของร้านทองจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ว่า จากการสืบสวนเบื้องต้นตอนนี้ทางผู้บริหารห้างทอง ได้สั่งพักงานพนักงานท่านดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ